สวัสดีครับ ทุกคน ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้ก็ จะพาทุกคนมาดูในเรื่องของวิธีการ ทดสอบ เสาเข็ม เข็มที่เห็นนี้ก็เป็นเข็มเจาะนะครับ เข็มเจาะ ขนาด 35 นะครับผม นี่ก็จะเป็น วิธีการ test เขาเรียกว่า test dynamic นะครับ Dynamic Load Test นี่ก็เป็นขั้นตอนการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะ test เสาเข็มนะครับ ว่าเสาเข็มที่เราเจาะไปแล้วเนี่ย สามารถรับน้ำหนักได้ จริงตามที่ รายการคำนวณของทางวิศวกรออกแบบมาได้จริงหรือเปล่านะครับ นี่ก็ เป็นวิธีการ test โดยที่ใช้ ตุ้ม เหล็กนะครับ ก็ เป็นวิธีการ test อีกวิธีการหนึ่งนะครับ ที่ใช้ในเรื่องของการทดสอบ เสาเข็ม ว่าเสาเข็มเรารับน้ำหนักได้จริงหรือเปล่านะครับ การ test เสาเข็มนี้ก็
ได้เลยใช่ไหม
จะมีบริษัทนะครับที่เขารับ test ในเรื่องของการ test เสาเข็ม test dynamic นะครับ เราก็สามารถติดต่อ search หาใน Google ได้นะครับ ในเรื่องของบริษัทที่เขา รับ test เสาเข็มนะครับ อันนี้ก็ ทางเราก็จ้างเข้ามาเหมือนกัน แต่จะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่า เขามีขั้นตอนการทำยังไงนะครับ ผมก็คงอธิบายได้ไม่หมด แต่ก็ดูภาพประกอบดูคลิป ของเขาแล้วกันนะครับ นี่ก็ เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่เราสามารถจะ รู้ได้อย่างไรว่าบ้านเราเจาะเข็มไปแล้ว เข็มที่เราเจาะเนี่ยสามารถ รับน้ำหนักได้จริงหรือเปล่า บ้านเราจะ มีความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนนะครับ เราก็มีวิธีการ test มาให้ดูกันนะครับ อย่างสมมุติว่าเสาเข็มต้นนี้รับน้ำหนักที่ 35 ตันนะครับ ในรายการคำนวณก็คือ แล้วแต่ทีมของวิศวกรนะครับว่าจะคิด safety factor ไว้ที่เท่าไหร่นะครับ อย่างสมมุติว่าเข็มต้นนี้รับน้ำหนักได้ 35 ตัน safety factor อยู่ที่ 2.5 เท่านะครับ เราก็เอา 35 ไปคูณกับ 2.5 เท่านะครับ แล้วก็ การ test ตุ้มเนี่ยเราก็ยกตุ้มโดยที่ใช้น้ำหนักของตัวตุ้มเหล็กนะครับ ยกแล้วก็ปล่อยกระแทกไปที่หัวเข็มนะครับ ว่า การที่ test เนี่ยจะรับน้ำหนักได้จริงหรือเปล่า ในการ test เนี่ยก็จะ มีเครื่องมือนะครับ เครื่องมือเฉพาะทางของทีม test เสาเข็มนะครับ อันนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ก็ต้องลองติดต่อดูอีกที นี่ก็ แค่ให้เพื่อนๆได้ดูคร่าวๆนะครับว่าการ test เสาเข็มเนี่ยเรา test กันยังไงนะครับ การ test เราก็สุ่ม test นะครับ เราจะ test ทุกต้นไม่ได้นะครับ เพราะว่า ราคามันแพงครับ ราคาสูงมากครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือที่เขาใช้มา ทดสอบนะครับ เนี่ยก็ การยกตุ้มเขาก็มีรายการคำนวณให้ว่าต้องยกที่ระยะเท่าไหร่นะครับ ต้องยกกี่เซน ถึงจะ รู้นะครับว่า ปล่อยตุ้มลงไปแล้วจะรับน้ำหนักได้จริงหรือเปล่า อย่างตรงนี้เราก็ลอง test ดูนะครับ ก็ น้ำหนัก ที่ได้นะครับที่สอบถามทางทีมวิศวกรที่เขามา test ให้ก็ อยู่ราวๆ 80-90 ตันนะครับ ซึ่งตรงนี้เราต้องการแค่ 35 ตันคูณด้วย Safety Factor 2.5 เท่านะครับ ซึ่งค่า test ตรงนี้ของเราก็ ผ่าน สมบูรณ์ 100% นะครับ แล้วก็จะมีวิธีการ test อีกแบบหนึ่งก่อนที่จะ test dynamic นะครับ ก็คือ test seismic seismic ก็คือการเคาะหัวเข็มก็คือการเช็คความสมบูรณ์ของเข็มก่อนแล้ว ใน รายการที่คำนวณเนี่ยของทีมที่เขามา test เนี่ยเขาก็จะมี ตารางให้เราเลยว่าเข็มแต่ละต้นเนี่ย มีความสมบูรณ์ 100% หรือเปล่า มีการ เอียง การ ขาดช่วงของคอนกรีตที่เทลงไปในดินหรือเปล่านะครับผม นี่ก็ รับชม เพื่อเป็น แนวทางนะครับ เผื่อท่านใดสร้างบ้านแล้วไม่รู้ว่าเข็มเราจะรับน้ำหนักได้จริงหรือเปล่าก็ใช้วิธีนี้ได้ครับ ลอง search หาใน Google หรือ Facebook ก็ได้ครับในอินเทอร์เน็ต เดี๋ยวนี้ก็มีเยอะครับบริษัทที่ รับ งานแบบนี้นะครับ แต่ส่วนมากก็ทีมที่เขาเจาะเข็มเขาก็จะมีทีม ของเขาอยู่แล้วนะครับ เขาจะเป็นนี่ก็ อาชีพของเขานะครับ เขาก็จะ มีทีมส่วนตัวของเขาเองนะครับผม นี่ก็หวังว่าจะเป็น ประโยชน์ ครับ อาจจะเป็นประโยชน์กับ เพื่อนๆที่ท่านไหนที่ ไม่รู้ หรือท่านไหนที่ต้องการจะศึกษานะครับ ก็ ไปหาอ่านเพิ่มได้นะครับ ผมก็คงอธิบายให้ ไม่ครบครับ เพราะผมก็ ไม่มีความรู้มากในเรื่องนี้นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยครับผม สวัสดีครับ